สิ่งที่เราควรจะต้องรู้ก่อนที่เราจะขายของบน TikTok Shop นะคะ วันนี้เจ้าแม่ไอทีมี 10 ข้อนี้มาบอกก่อนที่พวกเราอาจจะทำผิดกฎก่อนที่พวกเราอาจจะโดนแบนช่องไป หรือก่อนที่พวกเราจะไม่ได้ออเดอร์เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและความรู้ดีๆแบบนี้มาค่ะ มาดูกัน ข้อที่1นะคะ คนที่จะเปิดร้าน TikTok Shop ต้องเป็นคนไทยลงทะเบียนในประเทศไทยค่ะ หรือถ้าเราอยู่ต่างประเทศเราสามารถให้คนในประเทศไทยลงทะเบียนให้หรือซื้อซิมไทยแล้วลงก็ได้ค่ะ ข้อที่2นะคะ เจ้าของบัญชีร้านค้าจะต้องมีอายุมากกว่า 20 ปีขึ้นไปค่ะ อย่างที่เราเคยได้ยินว่าถ้าเป็นเจ้าของช่องจะต้องมีอายุ 18 ปี แต่ถ้าเป็นเจ้าของร้าน TikTok Shop คุณจะต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไปนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ คือการที่เราต้องตั้งชื่อร้านให้สอดคล้องกับสินค้าที่เราจะขาย เพื่อที่จะช่วยนำส่งให้ตะกร้าเรามีคนเห็นมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ คือการที่เราใส่ข้อมูลรายละเอียดลงไปในร้าน หรือตะกร้าสินค้าต้องเป็นความจริงเท่านั้นค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ การตั้งชื่อร้านต้องไม่เกิน 40 ตัวอักษร และต้องไม่มีอักขระพิเศษอยู่ในชื่อร้านนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ หลีกเลี่ยงการตั้งชื่อร้านที่เกี่ยวข้องกับคำว่า TikTok ค่ะ และห้ามใช้คำว่า Official Flagship และ Official Store ค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ คือการห้ามจำหน่ายสินค้าที่ผิดกฎหมายนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ ชื่อและรายละเอียดสินค้าจะต้องอ่านเข้าใจง่าย แล้วก็สินค้าต้องไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ วิธีปรับปรุงคะแนนร้านที่เราอาจจะโดนเตือนโดยไม่เป็นความจริง สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ เพื่อที่จะทำให้คะแนนร้านลงมาเป็นปกติ เพื่อที่จะได้ให้ตะกร้าเราถูกนำส่งให้คนเห็นเยอะๆ ก็ยื่นอุทธรณ์ไปนะคะ และข้อที่ 10 ค่ะ ห้ามลงขายสินค้าในตะกร้า หมวดที่ยังไม่ได้อนุญาต เพราะจะทำให้ตะกร้านั้นถูกปิด แล้วก็ถูกตัดคะแนนด้วยค่ะ เป็นยังไงคะ 10 ข้อที่บอกทั้งหมดนี้ เป็นประโยชน์กับคนที่เพิ่งเปิดร้าน TikTok Shop เลยไหม ถ้าใครชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง เอ๊ะ ตรงคอมเมนต์ส่งของขวัญให้ได้แล้วนะ ใครอยากส่งของขวัญมาขอบคุณได้เลยขอบคุณล่วงหน้าค่ะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่เพิ่งเริ่มขายของบน TikTok Shop นะคะ TikTok Seller นั่นเอง ถ้าจะไม่ให้ละเมิดกฎ ไม่ให้ถูกตัดคะแนน และไม่ถูกแบนตะกร้าไปนั้นทำทั้ง 10 ข้อนี้นะคะ